กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สู่ผู้สู่คนมาพบมาเจอกันกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฮะมานี่ออกมาทงพี่น้องเอ้ย ผู้บ้า เด้อ งัว กำลังกินเฟืองอยู่เพื่อมานี่ทางอันสบุญก็ออกมาหน้าเนาะ เห็นทางอันบอกเพิ่นมาโลก้าให้พี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่ามากันจักคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเฮาก็ลงติดตามไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ออกมาหน้ามื้อนี้ช่วงตะเว้นเที่ยงเที่ยง เนาะเฮาก็มา ฮอดเป็นที่เรียบร้อยป้าเตอมาบัดนี้ หมักทั่วพอปลูก อ่ะลงไปเบิ่งน้ำกันผู้เพิ่นพากันโลกก้าพี่น้องไอ้สบุญจ้างโลกก้ามานี่ บ่มีน้ำดอกดำก็ได้เพิ่น ดูดเอาขึ้นมาแต่ห้วย ลงไปเบิ่งน้ำกัน คือว่ามันนี่ก็มีเวียกมีงานอยู่ในนี่แหละ ดำหน้า ดูดน้ำเอาโอ้ยค่ะก็ได้ดำหน้าบิ่งหนึ่ง สิพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งน้ำกัน โอ้อันนี้หมักทั่วโฟสุกไส้ ละปลูก โอ้ โห มันเดะเนาะโหละปลูกหมักแตงน้ำหมักทั่วน้ำ พอได้กินว่าสั้นซะ คือว่ามันนี่ก็ เฮาทาง มีเวียกเนาะทางในบ้านเพิ่น โอ้เพิ่นเฮ็ดกินอยู่โพสบุญบ่ได้เข้าไปนั่นเพิ่นเพิ่นมาแทก หน้าแทกหน้าแถวหน้าสบุญนี่แหละ โอ้อืมหมักแตงหมักเต้าแล้ว โอ้ลงไปเบิ่งก่อน เพิ่นลกก้าอยู่ลมโหอ่ะจังไดก็ไปเบิ่งน้ำกันลกหลายๆหรือหน่อย โอ้ โอ้ทางอ้ายกับ พ่อ มื้อนี้ก็บ่ได้ไป ทางใดมื้อนี้มาแต่ หาทางน้องแดงอยู่บ่ได้เข้าไปหาทางน้องเมย์เด้อมื้อนี้ ลงไปเบิ่งน้ำกัน โอ้ต้นขามเป็นหมาอีบ่มื้อนี้ โอ้เจ้าสิมาท่วงข่อยบ่ โอ้บ่ลอกก้าบ่มานั่งอยู่นี่บ่เฮ้ยน่ะหึ โอ้พี่เด้อพี่น้องก้างามแท้นี่ ป้า ตัว อัน กาวานเอานี่ สามตาแม่นบ่เลยอันนั้นหน้าคนอื่นเด้อพี่น้องบ่แม่นหน้าสบุญเด้ออันนั้นเขาเพิ่นวานเอาอันนี้ของเฮาก้า โอ้ยฝนบ่ตกโอ้ อืมโอ้ ไว้เอา ดูดดำ กสิถาน้ำฝนกะโอ้กางามบ่ลีนี่ กะเตวานกะ โอ้นี่ งามแท้นี่ โอ้ โอ้ ป้า โอ้โห ป้าต้องมาลักลกก้าเบิดแล้วนี่ โอ้ ฮะ บ่ โอ้ยเนาะน้ำก็มาได้หลายนี่
มาหลายแล้วคนบ่ตก
โอ้ย อืม
คนบ่มักน้ำก็มี
ไผบ่มักน้ำนะ
มีน้ำเข้ามาเลยสิก็เลิกขึ้นข้างหน้า
เอ้า
แล้วคนจะบ่ตก
อ่ามาดำให้น้ำเด้อมื้ออื่นนี่
ให้ผู้เพิ่นสิลำผู้
หื
ตามผู้ผู้
มาดำรถน่ะไล่รถน้ำบ่มีแล้วดูดน้ำเอานี่ ตา ฮะ ดำนะ คือบ่พากันพักผ่อนจะบ่ฮ้อนแดดบ่ พี่ โอ้พี่เด้อมากินเด้อน้ำเย็นเด้อ อืมพูดแล้วห่มขาหมูเนาะ พักผ่อนกินน้ำเย็นแล้วขึ้นกินข้าวกินน้ำแล้ว อืม คันมีน้ำก็สิลกพออีดอกเนาะ
โอ้ย
พออยู่บ่
โอ้ย
อืมกล้าปลูก
เสียว่าโอ้ยแต่น้ำยังเต็กแล้วล่ะวะ
อืมมันบ่คือน้ำฝนได้เนาะ
ก็เดี๋ยวกระบอกพอดี ยากแล้ววะ
บ่มันเปียกติ
มันเปียกลกเนี่ย
อืม อ่า มาดีกว่า
ก็สิอยากเฮ็ดไปไปซังนาน่ะว่าน้ำหลังยังบ่ตกบ่ตก
ฮะ เอ้า <laughs> ถ้าบ่ได้เฮ็ดปีนี้ปีหน้ามันสิได้กินบ่ซั่น
บ่ เดืออีก
อ้า
เหลืออีกคนน่ะ เดืออีก ยักตอกคุณน่ะตอก
หืมเย้ตอก
น่าจะเป็นว่าลูกว่า อยากจะแช่เอาไปแช่เลย
พอมันนี่ก็
มัดนี่พวกกระทัง
<laughs>
มันก็แข็งเลย
เออ พากันพี่เด้อน้ำเย็นกินผู้ใช้ห่มก็อยู่ไกลซ้ำ มันฮ้อนแดดก็พักผ่อน
อือสิพักต้นนี้
อืม ได้ผู้จักมัดเด้อเด้นี่
ได้หลายได้ป้าโอ๋คนลูก
โอ้ยว่าสิ
อื
ก้าไว้
มาแต่เช้ากันมุ่งชื่อได้ไปอิงกันได้เด้อว่ะ
ม อืม เมื่อยก็เช้าเมื่อยก่อน
มาลูกหลานลกก็แล้ว
<laughs>
ไปปู่สามสิบเดียว
สุ ผู้เฒ่านั้นโลกก้าไว้กว่าเล็กน้อยได้ซุมื้อนี่
อ๋อ
<laughs>
น้ำล้างน้ำว่า
พออยู่ติ
พ่ออยู่โตแล้ว
หักกระสันมันยาวเนี่ย
อืม โอ้ยมันกล้าออกบ่พร้อมกันเนาะ อืมโห
งัวเรือ
<laughs>
หัวตัวขึ้น
บ่
มันฝนตกมันสิลูกยากอันนี้
ฝนตกก็ลกง่ายได้อเท่าโอ้ย เคยลกแต่เก่าก็ได้
รถอีกบ่ยาก
เออ กล้าอันนี้หากมันลอยไปได้บ่ได้ลงลกเลย
ก็เป็นวันน้ำของซ้ำนี้แหละ
อืม อืมเบิ่งย่างเอาพี่ก่อนพี่เด้อน้ำเย็นเด้อ อ่าย่างเอาเบิ่งก้ากัน เฮ้ยทางพ่อบ้านเรา
สวัสดี
สบายดี
มาทางไหน
ว้า ฮะ
มาทางไหน
อู้ไปทั่วทีป <laughs> จักกี่ตอบแน่ใด
ทัวร์ว่าประเทศลาวนี่
บ่ยังบ่ทั่ว <laughs> ไปพูดแล้วอ้าตาพี่ ลกไป คนละ ตัวนี้แหละ เอาเฮ็ดจังได๋ซะ
ชาวนา
ชาวนา
ชาวนาถูเอาเด็ด
ยังบ่ทันยาวบ่อยู่นาผู้
แต่จำนี่แหละมันหนามันมีน้ำละ
อืม เอาเอามาลำพี่ก่อน
อืม
มาดำให้น้ำนี่เด้อมืออื่นนี่
โอ้เอาจะว่ากันแน่
เอามาดำเนี้ยจ้าง คือกันนั่นแหล้วนี่บ่ดำบดก้า บดก้าแล้วก็ลกอีก ดำหน้าต้องขนลิ้นได้เนาะ มันจังเย็นมีแห้ง พี่ขนลกได้หลายเติบนะ ว้าเบิ่งย่างมาเบิ่งกัน ว้าผักขะแยง โอ้ผักขะแยงงามแท้นี่ โอ้ลูกชายโทน อืมสบายดีเฮ้ยบักละ อ้าโตพี่น้องเอ้ย ไปเมื่อยบ่
โอ้ผมไง
บ่เมื่อย <laughs> อ๋อผักขะแยงงามแท้หำนี่
ไปแกงน้อยเนาะ
โอ้ โอ้ยตำมักต้อง เอาผักขะแยงคือหลายแท้อันนี้
ไอ้งานนี้ยังหลายงานนี่ไทยก็ได้
อ้า ยามได้สิพอดำมื้อนี่
อยู่สองสามชั่วโมง
โอ
ยังบ่พอ
้ ตายตายตาย ไอ้ฝนตกก่อนจังดำเป็นยัง ป้าบ่ท่วงหยังดอกท่วงผักขะแยง อืมตะบึง
พูดว่าฝนมันตกมาได้นี่
บ่ฮู้แล้ว
แต่ว่าแต่มันมันตกเอาไว้สิขา
เป็นได้ชาคือสิไปอันนี้ได้เพิ่นเอิ้นเฮ็ดนาก่อนฝน
คันสิอยู่ซื่อมันก็ เมื่อใดก็สิดำอยู่
ได้ดำไปเทื่อละหน่อย
มันก็อืม ดำเทื่อหน่อยใครก็อยู่ซื่อ
และบัด บัดดูดน้ำได้ชาจักชั่วโมงถึงกี่เต็ม
เด้วานก็แล้วงานหนึงอ่ะ
เอองานนั่นบ่วานนี่
เออ คันอยู่ซื่อคือสิบ่แล้วนะ
อืม อืมดำไปมื้อนึงมื้อหน่อยว่าซั่นซะ เมื่อยอยู่บ่ เมื่อยอยู่บ่ ฮะ
ยามเฮ็ดก็เมื่อยยามพักก็มีแฮง
อืม น้ำผักก็มีแห้งดิ อืมโอ้
น้ำมันบ่พอดูดสี่ชั่วโมงยังบ่พอได้ฮอดก้าวบ่พอร้อย
น้ำนะติ
ดูดว่านตกตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงฮอดห้าหกโมงน่ะ
อ๋อ
ยังบ่พองาน
พอแล้วเป็นยังซะ รอให้ฝนตกก่อนเป็นยังจังดำ
ดำไปนี่แหละเพิ่นว่าอีกสองสามมื้อได้มันตก
เพิ่นว่าบ่ ดำไปพอนแบบมันตกแล้วไปดำให้อื่นติ
ไทยนี่มันใหญ่เด้
ให้นั่นพ่อดำได้บ่กล้านี่ อ้าพี่เพิ่นลกได้หลายเติบอยู่ คือบ่ไทยซะอันนี้ มันบกบ่ได้เด้นี่ อืม ดูดแล้วก็นั่นเลยแล้วแหละ อืมเบิ่งยางเบิ่งก่อนโอ้สวย แบบนี้ โอ้เบิ่งนี่ คือหญ้าลายแท้ตะกร้านี่ โอ้ อืมเด้ โอ้เมื่อวานนี่เพิ่นดำงานนี่เด้ โอ้ยเด้ อืมผู้ให้นี่บ่แม่นว่าน้อยๆเด้อ น้อยเด้ อ้าว เด้อันเพิ่นดำหาก็ได้นี่ดำบ้านนี่เพิ่นว่า อืมตกในฝนเอ้ย เบิ่งนี่ขี้ดินก้อนขี้ดินขาวก็โตนอยู่ อืม อ๋อคือหญ้าลายแท้นี่ บ่ แต่เก้าตะกร้าตานี่คือบ่มีหญ้า อืม เช้านี่ดำวิ่งนั่นบ่เช้านี่ ว่าคือบ่เอางัวลงมาผูกหญ้าดกแท้เจนี่ อืมๆยามได้สิพอดำ
งานไปแล้ว มันเพิ่งผลกับคอยมิดสมอยแต่งเองมันก็บ่ได้ใจปานใด
เออแต่งเองบ่ได้ใจ
เออมันบ่ไหว ครับเนี่ย
คือแหละพี่น้องเอ้ยสาวไห้สนาเพื่อสิได้ เฮ็ดเป็นข้าว อืม เอาขึ้นนี่
ซื้อมาอยู่ว่าน้ำมัน
ซื้อมาอยู่ ซื้อมาขวดหนึ่ง บัดทางบ้านพ้นสิมนะคือน้ำลายแท้ บ้านธาตุนะ โอ้เนาะดำนาเฮ็ดนาก่อนฝนคนนะดูดน้ำเอา อ้าผีกะตานี่ งามเลย โอ้ อ่อนซ้อนผักกระแยงเด้ อืม โอ้กล้าที่คักกะลีปีนี่เนาะ อ่าแต่ฮอนแดดก็ไปนั่งพักอยู่ห่มบ่เลบ่พักบ่ บ่น้าเจ้ากระปงอยู่บ่พักขะแยงน่ะ ผู้ช่างพักขะแยงคือปงแทบปีนี่ เนาะแต่เก้านี่ ฮะ บ่ชื่อแล้วอยู่นี่ก็อยู่ <laughs> โอ้โต ผู้ทางพุ่นก็เสียงจักเซลๆโอ้บดเลยบาดนี้ โอ้บาดมันบดพากันเข้าห่มบาดนี้
เออ
เนาะ
เอาห่มเลย
อ่าบาดบดพาเข้าห่ม ดีได้พักผ่อนขึ้นกินข้าว
โอ้ยสิบ่ขึ้นมาได้บัดห่มเลยเนาะ
โอ้บดเด้อเด้อเฒ่าโอ้ย <laughs> อ่าเถอะ หมอนี่เพิ่นมานะมาซื้อบ่ลกบ่โตน่ะ
บ่ลก
หืม
ได้กล้าสองมัดได้ยา
อื ม
ใจก็ดีแล้วนั่นน่ะ
<laughs> เป็นได้ได ว่า
ร่างกายเราบ่ได้สมบูรณ์ว่านี่ไปหน้าไม่ค้ำใบกะไม่ค้ำใบให้สิพัน
เออ เออ
หลังได้สาม
ยังมันบ่ได้เศร้าบ่สารเป็นพยาน
กิน
อืม
จะกินนมไปสั่งเพิ่นกินนะ
บ่
น้ำหันอุ่นเพิ่น
อืม พลัมเอาว่าวันนี้ เออแต่นี่เด้เอาเข้ามาอยู่โฮมโฮมนี่แหละโชคชัยอยู่ประจำ ผู้เดียวเรา
เออกินนี่น่ะอยู่พะยางนั่นเบ้า
สั้นแล้ว
อยู่ห่มคามว่ะ
เอ้าบดเฮงเลยบดแห้งคักแล้ว มันจังนั่น เด้อขึ้นกินข้าวได้ค่ะเอากินน้ำเย็นถ่าผู้ทั้งไม่เฒ่าเราแป๊บๆอ่ะเพิ่นเฮ็ดกัน เวลาจังขี่จ่ายเงินจ่ายคำเพิ่นบัดเพิ่นนั่นเพิ่น <laughs> ป้าเต่าเราพี่ มาขึ้นไปเทิงก่อนพักผ่อนก่อน ว่าจ้ะ อ่ะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อืมทางนี้เพิ่นบ่ทันได้ไถขุดเพิ่นสิไว้อันเลี้ยงงัวนี่บ่ ไว้เลี้ยงงัว ปลูกหมักถั่วหมักแตง อืม มาตอนนั้นเรากำลังปลูก มาอีกวันนี้ อืม แล้วเราปลูกบดแล้วว่าแนวมันหมักถั่วนี่
ไปแล้ว
อะไร อ่า
จะมาเห็นตอนเว้นนี่นะ
ฮะ
มันขี้ไล่
มันเห็นตอนได้มันงาม
ตอนเช้ามันสุ่มหมอกน้ำสีงาม้
โอ ใส่ปุ๋ยใส่หยังอยู่บ่
แต่แต่ปลูกพุ่นแล้ว
อืม ทางพ่อบ้านเพิ่นมายังอะนะ มันมาแทกหน้าบ่
นะ แต่งนะ
อ๋อทางพ่อบ้านเพิ่นอยู่เทิงเนาะ เพิ่นเฮ็ดกินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย อืมหมักถั่วแล้วแล้วว่ามาตอนนี้มันบ่งามแล้วว่ะ ปลูกพอได้กินยามดำนา ดีหมักแตงนี่ อ่าเด้อ อ่าโอ้ เบิ่งสิเข้าเบิ่งคันหนองสะก่อน เข้าทางใดเด้บาดนี้ อืม โอ้โหหนองสะก็ได้เบิ่งเบิ่งสิเข้าพาเข้าไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งในหนองสะก่อนไปเอาแห่ได้ลูกเอาแห่ตึกเอา อ่าหมักพริก ลังเป็นหมาก พริกมาพาย ป้าตะ โอ้
อูจังมันอูอย่างแรก
โหไปเตะโดนพื้นนี่
บ่ได้กินซัก
บ้านเพิ่นป้า แล้วว่ะ
เพิ่นหามาเฮ็ดกินให้กินก็โพดเพิ่นจ้างก็บ่หลายดอกมื้อนี้
อืม อืม
ยาแดงซองหนึงเพิ่นน่ะกับเอ็มร้อยขวดหนึง
<laughs> ทางในบ้านเพิ่นสบายดีเด้อ
เอาเอาเอาเจ้าเจ้าเจ้าเอาสบายดีสบายดี
โดย ป้าจัก
มือกับมือเบือดแน่มัน
มี
เออ
เอฟซีมา
จักใจดีซ้ำนั่นแหละเฮาบ่จ้างลูกก้าพ่อบ้านเพิ่นมาเฮ็ดกินให้
เฮ็ดกินให้พวกคนงานเพิ่น
เออก็ใส่เพราะ
ป้า
ทั้งพ่อบ้านทั้งทหารเอ้า
ว่า
เออเนาะมีแต่ผู้มาย่ามมื้อนี้ อ่าอันนี้ก็ เผาได้บ่แม่นปิ้งเด้ออันนี้
เดี๋ยวมันสิปิ้งนี่อะไรอีกไฟใหม่หมดแล้ว
เอ้ ยเว้าอยู่ของเอ้ยกูละว่ามึงสิ
บ่แม่นเหล้าย่างและเหล้าเผา
เออ อย่าเอาไปใส่หลายเว้าอยู่
ไม่ใช้อันเพียงได้พักนะ
อืม
เอ๊ะ
บ่พักพักอันนั้นไม่ใช่นี่
ผัก
เออเตียงอันนี้เตียง
มีแต่วัน
อ
โมยโหื
ม
ให้กินเลย
พูนพูนพูนทางป่าพู โอ้เพิ่นสิลาบบ่นี่นะ
ชุดนั่นแหละ เออทีละ
บอกเพิ่นแน่
โอ้
ไปแล้ว
ทางในบ้านเพิ่นมาเวียกมางาน ก็เลยมาเฮ็ดกินอยู่นี่
ซอยจุนะเสียดซอยจุไก่
ซอยจุไก่ <laughs> มีแต่ว่าเพียไก่
อืมเอาเปี้ยใส่พวก
<laughs> เพียไก่นัวกูเพียงัวได้เนาะ
เออ
<laughs> พี่เพียงัวมันสีขมๆเพียไก่มันสี
เออ
แห้งๆเลย
หอม
อืม
ไก่บอดี้ไฟได้นี่
ๆฮะ บ่
ท่านประธานเลย
มันน้ำมันมันอยากมันใส่
เออมันขึ้นมาใหม่ชวดชวด
เว้ย
บ่
คือบอกมาแล้วครับ
บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดกินข้าวเที่ยงได้ข้าวบ่ายเอ้นี่
เออแม่ควรเจ้าแล้ว
<laughs>
ตายละตายเขาเตียง
แล้วมันจังแซ่บ
เจ้าจะลุงจะพ่อไปได้พอ
อื
แม่พวกนั้น
ม
สิย่อไปอันนี้
มาเด้อเอ้ยพวกนั้นมาได้เพื่อพักผ่อน
พอกินเบิดป้านี่นี่ อือนี่
โอ้
มันมีมาก่อน
โห แต่แซ่บแต่นัวอะไร โอ้ผู้ยู่ล่อมาก็ยู่
กินเบิดป้า
โอ้ยข่อยย่านแต่หม้อต้มไปแล้วสิความ
บ่บ่ความหรอก
เงียงซ้ำ
บ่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 ความบ่ความ มาก่อนมาก่อนลุงมาก่อน
ใช่ว่า เหล่าหน้าหมกปีมีคือบอกมา
มาก่อนลุงมาก่อนอือ
ผมนี่คอยไป
มาก่อน
เดี๋ยวบ่บอกเฮาซื้อมาให้เด้อซื้ออีกแล้ว
โอ้เจ้าก็เจ้ามาเลย
ว่ามึงสิมากับเจ้ามึงสิมาโยก
บ่
ของว่านนี่ เอาเบียร์
<laughs> เฮาก็บอกนั่นนะผู้เฮาอยู่ผู้ว่า เขามาลกก้าเด้อเราว่ะ เขามาลกก้าอะไรเราว่ะ
โอ้ชื่อหน่อยเขาบอกอยู่ แต่นี่ยังกินป้าอัน
ก็ <laughs>
โอ้นั่นก็อยู่พักอยู่นี่แท้หมดพรนะบอก
อืม เพิ่นมีเวียกมีงานเพิ่นเพิ่นก็เลยพากันมาเฮ็ดกินอยู่นี่ ว้าอ่ะตามสบายเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
ให้ทางนายเพิ่นพากันเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่
ใจละลาย ถ่ายถ่ายตอนนี้
บ่เป็นหยังตอนกินไก่ ระวังงัวเฮาได้สิไปขวมหม้อต้มไก่เจ้า เบิ่งนี่งัวยังไง โอ้ มึงเนี่ยเด้อหอมหอมมึงเนี่ยงัวน่ะ โอ้ อ่ะ พี่เด็กงัวก็ได้มีแต่โตตุ้ยๆ ฮ่าจ้ะ จังได้คลิปนี้ก็สิจบจำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละอันนี้แหละงัว บนเนาะ บ่แม่นงัวผู้เดียวเด้ งัวป้า นี่หลายคน ผู้โตผู้ซอง มันนี้มีทางในบ้านเพิ่นมาเวียกมางานเพิ่นแถวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาหาเทศดินให้ดินหน้าเนาะตามเวียกเพิ่นแหละเพิ่นก็เลยมาพักอยู่นี่ มาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เนาะอ่ะจังใดคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮาจัง ให้ทางพวกเพิ่นโลกกาพักผ่อนในจังสิจ่ายเงินจ่ายค้ำเพิ่น ว่าสิเบิดเท่าใดเนาะจังใดก็ไปแล้วสำบายดี